อีกที
เฮ้ยอย่าเตะอย่างนั้น
เอ้ย สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ วันนี้เราเปลี่ยนมาอยู่กับเกม Super Bomberman R Online อ๋อต้องแชท
อ่ะไปลุย
ไม่เป็นไรเล่นเถอะ
อึ๊บ
จึ๊บจึ๊บ
เอาไงดี
ขอไม่อยู่กับปัน ปันเสร็จแน่
เอ้ย
เอาอันนี้แล้วกัน พอได้
เอ้ย
ไปลุย
ตีนี้โกงพี่ปอม
อะไรนะ
ตีเขาโกงตีเขาเล่นเป็น3คนเลย
ไม่มีมีแต่ตัวท็อป
นี่มันตีเล่นเป็นกับตีเล่นไม่เป็นชัดๆ
เราต้องขี้โกงมั่ง
เฮ้ย
เอาตัวที่โยนได้พี่เอาตัวที่โยนได้เอาตัวที่มี skill โยนได้ไม่งั้นชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวเราซ่อนตัวไปวาง เราขี้โกง
ไม่ได้ เราจะไม่เปลี่ยนตัวละครในคาร์ด
สีแดงด่านนี้ไม่ค่อยดีอะปัน
รับรองเราเอาอยู่
ผมเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่บิ๊ก
สเน็กสเน็ก
เราค่อยเล่นครับเดี๋ยวต้องมีคนพลาดไม่เราก็เขาเนี่ยแหละ
เฮ้ยพี่ปอมพี่แบงค์เอาสเน็กมา
โอ้โห
สเน็กมันล่องหนได้นะ
เอาละโอ้โหทีมก็ทีมโกงแล้วยังจะเล่นตัวโกงอีก
เออยังเล่นตัวโกงอีกอ่ะโอ้
พี่อย่าเพิ่งใจเย็น
ใครวางเลยผมวางนี่
เดี๋ยว เข้าไปนะ เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย
ไปไป
อย่า
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เอ้ามีคนเด็ด
เอา
ๆสวยสวยสวย
เลยวางเลยวางก่อนดิจะรีบโยนไปไหนแล้ว
พี่ปอมพี่
วางระเบิด
นี่ไง
ปอมอย่าเพิ่ง
ตัวเองให้วิ่งเข้าไปเก็บก่อนดิ
พี่เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
พี่ปอมรอก่อนรอก่อนใจเย็น เราไม่ต้องเข้าไปแล้วพี่ปอมเราไม่ต้องระเบิดละ ตั้งโซนรับเลยตั้งโซนรับ เออเราผลักมีก็ผลักไป
ตัวแล้วพี่
อุ้ย
เฮ้ยนั่นไง
เอ้ยมืนมืนมืนมาโถ
เกิดซะ
เฮ้ยเราก็โยนได้
พี่ต้องฆ่าพี่ปอมอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใจเย็นเราใจเย็น
เอ้า
โอ้โห
นี่ไง ปึ๊บหายตัวก่อน
เอ้า
เฮ้ยเฮีย
คุณบิ๊กเก็บให้หน่อยครับคุณบิ๊ก
ปานไปเก็บด้วยปานไปเก็บด้วย
แป๊บ
คุณบิ๊กเก็บไว้ก่อนครับคุณบิ๊ก
ผมจะลงไปรัวแล้ว
คุณบิ๊กคุณบิ๊กระวังคุณบิ๊กเข้ามาข้างในคุณบิ๊ก
เฮ้ยโอ้ระเบิดพวกเดียวกันตาย
คุณบิ๊ก ระวังนะครับ
เข้าไปเยอะเหลือเกินระเบิด
นี่ตั้งโซนตั้งโซนไว้
มีคนเด็ดมีคนเด็ด
เฮ้ยระวังระวัง
เอาเอ้ย
มีคนเด็ดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเก็บแล้ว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 เอ้าโดน
โอ้จากไปเก็บอะไปไม่ได้
เอา
เก็บไม่ได้ว่ะต้องเข้าไป
ไปเลยไปเลย
หยิบบล็อกมันตกใส่หัว
เห็นแล้ว
ไปเลยไปเลย
คุณบิ๊กเก็บก่อนเลยคุณบิ๊กเก็บก่อนเลย
ไปเลยไปเลยไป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  พี่ พี่อีกแล้วระวัง
จะเข้าไปเปิดทางแล้วถอยก่อน
เก็บไปเลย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  ตั้งโซนให้อยู่
เฮ้ยเขาเก่งว่ะเขาเก่งตั้งโซนว่ะ
พี่ใจเย็นดิ
เฮ้ยหลบไม่ทัน่แม่งเอ้ยโดนคืน
นี่แน เฮ้ยกลับนี่กลับป่าระวัง
เอาละมีคนตายละ
เอ้ยเดินไม่ขึ้น
สีเหลืองสีเหลืองทางเราอ๋อโอเค สีชมพูเฮ้ยพี่ปอมเก็บเยอะว่ะป่าน
เออเดี๋ยวกาพี่ปองไงนี่ไงไป
อุ้ย
เก็บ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 
สีชมพู
เรียบร้อย
ขอหาของก่อนนะ
เอ้า
สวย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 เก็บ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  พี่ปอมระวังพี่ปอม
โดนพอดี
ปิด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 
อ้าว
อ้าวเด็ดสวยแล้ว
เอ้ยไม่ทันว่ะ
ลบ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 
ไม่ทัน ไม่ทันแพ้
ลบลบไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องเสี่ยงเอ้ย
โอ้โห สามคะแนน
โอ้โห ทีมนั้นมีตัวละครเก่งๆก็เท่านั้นน่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ ไม่เท่าไหร่นี่
วางเลยวางเลย
โอ้ยเพิ่งเล่นวันแรกก็วันเนี้ย
เอาไป
ทีมเวิร์กดี
บุกบุกบุก
เขา
ไปเลยใครทำอะไรทำ
บิ๊กระวังครับคุณบิ๊กระวัง ผมเก็บเองผมเก็บเองผมมีสัตว์อย่างนั้นผมตายได้
เนี่ยป่านทำไมเราไม่เข้าไปเก็บก่อนว่าเราปล่อยเขาเก็บหมดเลยแล้วเราก็เสียเปรียบดิ
ใจเย็นพี่เราตาย
ตั้งโซนเลยตั้งโซนเลยตั้งโซนเลยเก็บระเบิดมาวางโซน
อุ้ยติดติดติด
ได้ของ
อุ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยระวัง
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้ไปเลย
ผมอยู่ในโซนมาช่วยหน่อย
อะไรครับพี่
ระเบิดน้อยว่ะ
เอาพลาดพลาดพลาดเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
โอ้ เร็วเร็วเร็ว สูสีแล้วสูสีแล้ว
สีชมพูแม่งวิ่งเลยชิบหาย ปั่นป่วนไปแล้ว
บายจับ
คะแนนเท่ากันอยู่พี่ปอมระวังนะ
อุ้ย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 
ตัว เลือดเยอะตัวเลือดตัวของเยอะเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวตัวอื่นลุยเอง
เฮ้ยแต้มมันเท่ากันอยู่นี่
เออ
สูสีสูสี
เอ้ยมีเราก็ตายเขาตาย
พี่ผมไปเอง
พี่ปอมหลบพี่ปอมหลบ เอา
ป่าเปิดทางด้วยนนเอ้ยนนขัง
อะไรพี่อยู่นั่นแหละรอด
นนขัง
พี่ปอมระวังกำลังไปช่วย
อุ้ย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไป ช่วย
ต้องมาช่วยทั้งก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหนีไม่ได้
ต้องเข้าไปหาพี่แบงค์พี่แบงค์มี14อัน
bye bye น้อง
เราไม่มีอะไรอยู่แล้ว
พี่แบงค์เอาตัวรอดไว้
ต้องฆ่าพี่แบงค์ต้องฆ่าพี่แบงค์ให้ได้
เฮ้ยไม่ต้องห่วง ฟืด
มาแล้ว
อุ้ย
อ้าวเก็บ
โอ้โหแต้มนำห่างเลยว่ะ
เอ้ย
เรียบร้อย
ต้องฆ่าพี่แบงค์ให้ได้พี่ปอม
40 วิพี่แบงค์ตายทีหินร่วงหมดเลย
เก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อย
ไอ้บ้าเดีย ออกไม่ได้
อย่าอย่าอย่า พี่แบงค์กลับมาพี่แบงค์กลับมาเร็ว
เอ
กลับแล้วกลับแล้ว
้ย
เฮ้ยสีแดงเข้ามาว่ะ
ไอ้โดน
โอเคเก็บ
เก็บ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  ฆ่าอีกฆ่าอีกที
เฮ้ยอย่าตีอย่างนั้น
อุ้ย
เอ้ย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 เอาโดนด้วยเลยมาโท
เก็บให้หมดเก็บให้หมดก็เยอะกว่าแล้ว
ขอบคุณนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
เอ้ ย
ปิดประตูปิดประตูอะไรเปิดแล้วปิดประตูไว้
ปิดปิดแน่
อื้อหือ
เอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แพ้ก็แปลกแล้วโหตัวก็โกงทีมก็โกง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยอย่างน้อยไก่ไก่อย่างพี่ชนะทีมเทพก็พอใจแล้ว
กินปลา
เพิ่งเล่นวันเนี้ยชนะก็พอใจแล้ว
โอ้ยปวดท้อง
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจ MellowMae ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราได้เจอกันใหม่ part หน้านะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ